พี่สวัสดีครับ สบายดีพี่ พี่สบายดีเนาะ ผู้ใดก่อนพี่ผู้ใดก่อน ถามถามมาผู้ใดก่อนเมื่อกี้ ว่าที่ว่าบ่มาไหมผู้ใดก่อน อ๋อมาอยู่มาอยู่มาแต่กับต้อย ผู้ใดก่อน ไผ บอก บ่ได้มา ไป มาเดินเดินเลยเดินก่อน หนูอย่าเพิ่งกลับนะพ่อจะถ่ายวิดีโอก่อน โอเคไหม
มื่อนี้ครับยิน พร้อมหรือยังคุณแม่พร้อมหรือยังขอดูเอวหวานๆหน่อยแล้ว มา เอาฮานีเอาฮานีหันมาฟังแล้วแม่นลำสิงลำสิงของจริงต้องยาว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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ พวกผู้สาวหน้าหานหน้าหานมาเต้นใส่กันแอวสะบันลักใส่เสียงกองพระนำของห้องร้องลงใช่ไหมลงใช่ไหมใบตองพัดปวนส่วนพี่น้องมาเต้นใส่กันเมื่อนี้นั้นถือว่าวันนี้เป็นสีพันเพลินและเตือนกันลำซิงยิ่งจะพร้อมพากันเต้นใส่เต้นใส่ทันสมัยสุเมื่อมาเต้นใส่กัน สุขสันต์กันลุงป้าสุขสันต์กันลุงป้าเมื่อนี้มาสนุกสนานขอบคุณเจ้าภาพจัดงานขอบคุณเจ้าภาพจัดงานจากชัดชาวานมาลองมาลำจากแผลมามาลองมาลำมามาเต้นระบำเลืองสุขหันษาอยู่หน้าเวทีมวนสื่นหัวใจลือดีมวนสื่นหัวใจลือดีมาวันนี้เอาเสียงกล่อมแฟ เชิบเชิบ แสงป่าเพื่อนกันมาส่องเบิ่งส่องเบิ่ง